ขอคิดใช้ชีวิตให้ดีที่สุด ถ้าหากว่าใครประสบปัญหาเรื่องแบบนี้อยู่ คลิปนี้มีคำตอบครับ ข้อแรกนะครับ ลงทุนกับการดูแลร่างกาย เงินทองสามารถสร้างใหม่ได้ ความรู้หาเพิ่มได้ แต่สุขภาพ ถ้าเกิดว่าเสียไปแล้ว ยากที่จะกู้คืนกลับมาได้เต็มร้อย หลายคนทุ่มเททั้งชีวิตหมดไปกับการทำงาน หาเงิน สร้างธุรกิจ จนลืมไปว่าทุนที่แท้จริงของมนุษย์ไม่ใช่เงิน แต่คือร่างกายที่ต้องใช้ทำงาน ใช้คิด ใช้สร้างฝันให้กลายเป็นจริง มีเงินมากมายแค่ไหน แต่ถ้าตื่นเช้ามาแล้วไม่มีแรงเดิน ไม่มีเรี่ยวแรงจะทำสิ่งที่รัก ทุกสิ่งที่หามาได้ก็แทบจะไม่มีค่ากว่าฝัน ใหญ่แค่ไหนก็หยุดทันทีที่ร่างกายไม่อำนวย คนที่มองข้ามสุขภาพก็เหมือนกับนักธุรกิจที่มีทุนใหญ่ แต่ไม่มีระบบป้องกัน วันหนึ่งเมื่อโรครุมเร้าทรัพย์สินที่สะสมมา ก็อาจจะหมดไปกับการรักษาได้ และสุดท้ายก็ต้องมานั่งเสียใจว่า น่าจะดูแลตัวเองตั้งแต่ต้น การลงทุนกับร่างกายไม่ใช่การซื้อยาราคาแพง แต่คือวินัยเล็กๆ ที่ทำอย่างต่อเนื่อง กินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ตรวจร่างกายเพื่อรู้เท่าทันปัญหา สิ่งเหล่านี้คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุด เพราะเมื่อร่างกายแข็งแรง คุณก็จะมีพลังสร้างทุกอย่างต่อไปได้อีกยาวนาน ลองคิดดูนะครับว่าในโลกของการสร้างธุรกิจ ถ้าคุณมีแรงกายแรงใจเต็มร้อย คุณจะคิดไอเดียได้ดีกว่า เจรจาได้มั่นใจกว่า ทำงานได้นานกว่า แล้วก็ตัดสินใจได้อย่างแม่นยำมากกว่า แต่ในทางกลับกัน ถ้าสุขภาพทรุดทุกอย่างสะดุด แม้ว่าโอกาสจะอยู่ตรงหน้าก็ไม่มีแรงคว้ามาได้ เพราะฉะนั้นบทเรียนนี้ก็คือเตือนเอาไว้ว่า สุขภาพไม่ใช่ของที่ใช้แล้วหมดไป เหมือนกับกระดาษทิชชู่ แต่จะต้องเป็นทุนที่ต้องสะสม ต้องรักษา แล้วก็ต้องลงทุนกับมันทุกวัน ยิ่งดูแลเร็ว ยิ่งได้ดอกผลยาวนาน และเมื่อถึงวันที่ต้องใช้แรงจริง ๆ คุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่เคยละเลยร่างกาย ข้อ 2 โลกนี้ไม่ยุติธรรม แต่โลกจะให้รางวัลกับคนที่สร้างคุณค่า ถ้าเอาความยุติธรรมมาเป็นเกณฑ์วัดชีวิตเราก็จะผิดหวังตั้งแต่ก้าวแรก เพราะว่าโลกนี้ไม่เคยแฟร์กับใครเลย บางคนเกิดมาในครอบครัวที่พร้อมทุกอย่าง บางคนเกิดมาแทบจะไม่มีอะไรเลย บางคนมีโอกาสโดยที่ไม่ต้องพยายาม บางคนต้องดิ้นรนหลายสิบปีถึงจะได้โอกาสเพียงครั้งเดียว ถ้าเกิดว่ามัวแต่โทษชะตาฟ้าลิขิต โทษสารระบบว่าไม่ยุติธรรม ชีวิตก็จะติดอยู่ที่เดิมไม่ก้าวไปไหน แต่ถ้าเข้าใจความจริงที่ว่าโลกนี้ไม่แฟร์ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แล้วหันกลับมาถามตัวเองว่าฉันจะสร้างคุณค่าอะไรได้บ้าง คำถามแบบนี้ต่างหากคือจุดเริ่มต้นของคนที่จะไปได้ไกล ลองมองดูรอบๆตัวคนที่เขาประสบความสำเร็จจริง ๆ เขาไม่ได้ชนะเพราะว่าโลกแฟร์แต่เพราะว่าเขาสร้างสิ่งที่โลกต้องการ คนที่ทำอาหารอร่อยจนคนยอมต่อคิว แม้ว่าจะเริ่มจากรถเข็นข้างทางก็กลายเป็นร้านดังได้ คนที่ผลิตงานคุณภาพจนคนยอมจ่ายแพงขึ้น ก็ไม่จำเป็นต้องบ่นว่าเศรษฐกิจแย่ เพราะคุณค่าที่เขาสร้างทำให้โลกนั้นไม่อาจปฏิเสธได้ แต่ตรงกันข้ามคนที่มัวแต่บ่นว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรม สุดท้ายก็จมอยู่แต่กับความขุ่นเคือง โดยที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ความจริงก็คือว่า โลกอาจจะไม่แฟร์กับคุณ แต่โลกไม่เคยปฏิเสธคุณค่าที่แท้จริง ถ้าสิ่งที่คุณทำนั้นมีค่า ต่อให้เริ่มจากศูนย์ โลกก็ยังมีที่ให้คุณเสมอครับ
การสร้างคุณค่าไม่จำเป็นต้องใหญ่โตเสมอไป มันอาจจะเริ่มจากการใส่ใจเล็ก ๆ อย่างเช่นทำงานให้มีคุณภาพจริง ๆ พูดแล้วทำได้จริง ดูแลลูกค้าเหมือนกับดูแลคนสำคัญ หรือว่าสร้างผลงานที่แม้ว่าจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ เมื่อคุณทำซ้ำอย่างต่อเนื่อง โลกก็จะค่อยๆ หันมามอง แล้ววันหนึ่งรางวัลก็จะตามมาเอง เพราะฉะนั้นนะครับบทเรียนข้อนี้จึงเตือนเอาไว้ว่า อย่าหมดเวลาไปกับการเรียกร้องความยุติธรรม แต่จงใช้เวลาสร้างคุณค่าแทน เพราะในที่สุดแล้วโลกอาจจะไม่แฟร์แต่โลกเคารพและก็ให้รางวัลกับคนที่มีของจริงเสมอครับ ข้อ 3 ก้าวเล็กๆ มีความหมายกว่าที่คิด หลายคนมักจะรอให้มีโอกาสใหญ่ รอวันที่พร้อม รอเวลาที่เหมาะสม แต่ลืมไปว่าสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตไม่ใช่ก้าวใหญ่ที่ก้าวเพียงครั้งเดียว
แต่คือก้าวเล็กๆ ที่ทำซ้ำๆทุกวัน ก้าวเล็กๆ อาจจะดูไม่สำคัญในตอนแรก ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือวันละไม่กี่หน้า เก็บเงินวันละไม่กี่บาท ออกกำลังกายเพียงไม่กี่นาที มันดูเล็กเกินกว่าที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะสะสมจนกลายเป็นภูเขาลูกใหญ่ เส้นทางการสร้างตัวก็เป็นแบบนี้แหละครับ คนที่รอจะก้าวทีเดียวให้ถึงเส้นชัยมักจะไปไม่ถึงไหน เพราะว่าเส้นชัยอยู่ไกลเกินกว่าที่จะกระโดดข้าม แต่คนที่ยอมก้าวเล็กๆ อย่างมั่นคง ทุกวันเขาก็จะค่อยๆ ขยับเข้าใกล้เป้าหมาย โดยที่ไม่รู้ตัว วันหนึ่งเมื่อหันกลับมา เขาก็จะพบว่าตัวเองเดินมาไกลกว่าที่คิดไว้ การก้าวเล็กๆ ยังช่วยให้ใจไม่เหนื่อย การตั้งเป้าว่าจะเปลี่ยนชีวิตภายในวันเดียว มักจะทำให้ท้อเร็ว แต่การแบ่งเป็นก้าวเล็กๆทำให้ทุกอย่างดูเป็นไปได้ และทุกครั้งที่สำเร็จเล็ก ๆ ใจก็จะได้รับพลังใจเพิ่มขึ้น เหมือนกับได้เติมเชื้อไฟให้ก้าวต่อไปได้อีก ในธุรกิจเองก็เช่นกัน หลายกิจการไม่ได้เริ่มจากเงินก้อนใหญ่ หรือว่ามีทีมงานนับร้อย แต่เริ่มจากการทดลองเล็กๆ ลูกค้ากลุ่มเล็กๆ สินค้าชิ้นแรกที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่เมื่อทำอย่างต่อเนื่อง ปรับปรุงไปทีละนิด สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ก็จะค่อยๆ เติบโต จนกลายเป็นกิจการที่ยิ่งใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นบทเรียนข้อนี้จึงสอนไว้ว่า อย่าดูถูกพลังของการทำสิ่งเล็กๆ เพราะชัยชนะเล็กๆ นี่แหละครับ คือสิ่งที่หล่อหลอมความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสร้างตึกสูงได้ถ้าไม่เริ่มจากการวางอิฐก้อนแรก และก็ไม่มีใครสร้างชีวิตใหม่ได้ ถ้าไม่เริ่มจากการก้าวแรกในวันนี้นั่นเอง ข้อ 4 การลงมือทำจริง ๆ สามารถสอนเราได้ดีที่สุด หนังสือให้ความรู้ได้ คอร์สออนไลน์สอนทักษะได้ คลิปวิดีโอเปิดโลกทัศน์ได้ แต่สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเชื้อไฟที่จุดประกายเท่านั้น สิ่งที่จะเปลี่ยนคุณจากคนที่แค่รู้ ไม่เป็นคนที่ทำได้จริง ก็คือการลงมือทำนั่นเอง เพราะความรู้ที่อยู่ในหัว หากไม่ถูกนำมาใช้ ก็เป็นเพียงตัวหนังสือบนกระดาษ ความรู้จะไม่มีพลัง จนกว่าจะถูกทดลองนำไปใช้ และก็กลายเป็นประสบการณ์ของตัวเอง เหมือนกับการอ่านตำราอาหาร ต่อให้จำสูตรได้ทุกเมนู แต่ถ้าไม่เคยลงมือทำครัวของคุณก็ไม่มีวันมีกลิ่นหอมของอาหารจริง ๆ หลายคนติดกับดักการเรียนรู้ไม่สิ้นสุด ลงทะเบียนเรียนไปเรื่อยๆ ฟังบรรยาย อ่านหนังสือเก็บไว้เต็มตู้ แต่ไม่เคยเอามาลองใช้จริง สุดท้ายความรู้ก็กลายเป็นภาระที่ทำให้สับสนยิ่งกว่าเดิม ในขณะที่บางคนอ่านเพียงเล็กน้อย รีบลงมือทำทันที พลาดก็แก้ไข ปรับเปลี่ยนเรียนรู้ สุดท้ายก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในเวลาไม่นาน การลงมือทำยังสอนสิ่งที่หนังสือเล่มใดก็ให้ไม่ได้ นั่นก็คือบทเรียนจากความผิดพลาด ทฤษฎีบอกไว้ว่าต้องทำอย่างไรให้สำเร็จ แต่การทำจริงจะบอกว่าความผิดพลาดเกิดขึ้นตรงไหน แล้วคุณต้องแก้ยังไง ความเจ็บจริง ความเหนื่อยจริง ความดีใจจริง สิ่งเหล่านี้ไม่มีทางลัดที่จะสามารถไปเรียนรู้จากใครได้ นอกจากเดินออกไปด้วยขาของตัวเอง ในเส้นทางการสร้างตัว คนที่ก้าวหน้าไม่ใช่คนที่รู้มากที่สุด แต่คือคนที่กล้าทำมากที่สุด เพราะทุกครั้งที่ลงมือคือการสะสมชั่วโมงบิน และทุกชั่วโมงบินก็คือการเพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง เพราะฉะนั้นนะครับ บทเรียนข้อนี้สอนไว้ว่า อย่ารอให้พร้อมแล้วค่อยทำ เพราะความพร้อมไม่มีวันมาถึง ความรู้ที่คุณมีในตอนนี้ ต่อให้ยังไม่ครบถ้วน ก็เพียงพอที่จะให้เริ่มต้น เมื่อเริ่มแล้ว คุณก็จะได้เรียนรู้สิ่งที่ตำราไม่เคยบอก และสิ่งเหล่านั้นแหละครับ ที่จะเปลี่ยนคุณจากคนที่รู้ไปเป็นคนที่เก่งจริง ข้อ 5 ชีวิตไม่มีทางลัด หลายคนอยากจะสำเร็จเร็ว อยากจะรวยเร็ว อยากจะก้าวกระโดดไปให้ถึงปลายทางทันที แต่ความจริงที่เจ็บปวดก็คือว่า ชีวิตนี้ไม่มีทางลัด ทุกสิ่งจะต้องผ่านเวลา ผ่านแรง แล้วก็ผ่านความพยายาม ถ้าใครยังคิดหาทางลัด สุดท้ายก็จะหลงเข้าไปในทางตัน หรือแย่กว่านั้นก็คือ ลมที่ดึงให้ถอยหลัง เส้นทางการสร้างตัวก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ คุณแม่อาจจะหว่านเมล็ดพันธุ์วันนี้ แล้วเก็บผลวันพรุ่งนี้ได้ มันจะต้องใช้เวลาในการหยั่งราก ดูแล รดน้ำพรวนดิน
จนวันหนึ่งต้นไม่แข็งแรงพอที่จะออกผล คนที่เข้าใจข้อนี้ก็จะไม่ใจร้อน แต่คนที่หวังทางลัดมักจะดึงต้นอ่อนขึ้นจากดิน หวังให้มันโตเร็ว สุดท้ายก็กลับฆ่ามันด้วยมือของตัวเอง ในธุรกิจก็เช่นกัน ใครที่เชื่อคำว่า รวยง่าย หรือว่าสำเร็จได้ใน 7 วัน ก็มักจะเสียทั้งเงินและเวลา เพราะแท้จริงแล้วนะครับ ธุรกิจที่มั่นคงจะต้องอาศัยการสะสม ไม่มีใครเปิดร้านวันนี้แล้วพรุ่งนี้มีลูกค้าเต็มไปหมด ทุกอย่างจะต้องค่อยๆ สร้างจากความไว้ใจ การรักษามาตรฐานและความซื่อสัตย์ที่ทำอย่างต่อเนื่อง และในการสร้างชีวิตส่วนตัวก็เช่นกันนะครับ ไม่มีใครอ่านหนังสือเล่มเดียวแล้วเก่งที่สุด ไม่มีใครออกกำลังกายเพียงสัปดาห์เดียว แล้วสุขภาพดีไปทั้งปี ไม่มีใครออมเงินแค่เดือนเดียวแล้วกลายเป็นเศรษฐี ความสำเร็จทุกอย่างล้วนแล้วมาจากการสะสมเล็กๆ ที่ทำซ้ำๆจนกลายเป็นภูเขาลูกใหญ่
สิ่งที่อันตรายที่สุดของการหาทางลัด ก็คือมันทำให้ใจร้อน และเมื่อใจร้อนความผิดพลาดก็เกิดขึ้นง่าย คนที่รีบเกินไปมักจะตัดขั้นตอนจนพลาดสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้ยืนระยะได้ ผลลัพธ์ที่ได้จึงไม่ต่างจากการสร้างตึกสูง โดยที่ไม่มีรากฐาน สวยในตอนแรกแต่ล้มง่ายที่สุด เพราะฉะนั้นบทเรียนนี้จึงเตือนเอาไว้ว่า อย่าเสียเวลาไล่ตามทางลัด แต่ให้ใช้เวลาในการสร้างทางของตัวเอง ถึงแม้ว่าจะช้าแต่มั่นคง ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแต่ก็คุ้มค่า และถึงแม้ว่าจะต้องพยายามอย่างยาวนาน แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะยืนยาวกว่าใครๆ ข้อ6ควบคุมอารมณ์ให้ได้ อารมณ์เป็นเหมือนกับเพื่อนแท้ก็ได้ เป็นศัตรูร้ายก็ได้ หลายครั้งสิ่งที่ทำให้ชีวิตพัง ไม่ใช่เพราะว่าขาดโอกาส แต่เพราะว่าเราปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบควบคุมการตัดสินใจ ธุรกิจใหญ่ล้ม เพราะว่าเจ้าของโกรธจนตัดสินใจผิดเพียงครั้งเดียว ความสัมพันธ์พังเพราะคำพูดที่หลุดออกมาตอนโมโห การลงทุนขาดทุน เพราะว่าใจร้อนอยากจะได้กำไรเร็ว สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที แล้วก็ย้อนกลับไปแก้ไม่ได้ การควบคุมอารมณ์จึงเป็นเหมือนกับการถือพวงมาลัยชีวิต ถ้าปล่อยให้อารมณ์ขับแทน รถก็พร้อมที่จะชนสิ่งกีดขวางได้ทุกเมื่อ แต่ถ้าใจมั่นคง มองการไกล รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเร่ง และเมื่อไหร่ควรเบรก คุณก็จะขับไปถึงเป้าหมายได้อย่างปลอดภัย ในโลกของการสร้างตัว คนที่ชนะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่นิ่งได้มากที่สุดคำว่านิ่งเนี่ยไม่ได้หมายถึงไม่รู้สึก แต่คือรู้สึกแล้วไม่ปล่อยให้อารมณ์นั้นมันลากไปทั้งตัว เจอวิกฤตใจก็ไม่แตก เจอปัญหาก็ไม่รีบโวยวาย แต่ค่อยๆ ใช้สติพิจารณา เพราะว่าการตัดสินใจในอารมณ์ที่พุ่งสูง ก็มักจะนำมาซึ่งความเสียใจในภายหลัง นักลงทุนที่ทนแรงกดดันได้คือคนที่สร้างกำไรระยะยาว ผู้ประกอบการที่ควบคุมอารมณ์ได้ คือคนที่ไม่ตัดสินใจผิดพลาดจนธุรกิจสะดุด และคนที่รู้จักกลืนความโกรธลงไปในใจ ก็คือคนที่รักษาความสัมพันธ์อันมีค่าไปได้ อย่าลืมนะครับว่าชีวิตจริง ไม่เหมือนกับหนังที่สามารถย้อนฉากกลับไปแก้ไขได้ ทุกคำพูดที่พูดออกไป ทุกการตัดสินใจที่เกิดจากอารมณ์ คือรอยที่ทิ้งไว้ในชีวิต และก็ในใจคนอื่นเสมอ ดังนั้นบทเรียนข้อนี้จึงเตือนเอาไว้ว่า ใครที่ควบคุมอารมณ์ได้ คนนั้นคุมอนาคตได้ เพราะใจที่มั่นคงจะพาให้มองเห็นทางออก แม้ในวันที่โลกวุ่นวายที่สุดก็ตาม ข้อ 7 การรู้จักตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญ ชีวิตคนเรามีเส้นทางเยอะแยะมากมายให้เลือกเดิน แต่ปัญหาก็คือว่า ถ้าเราไม่รู้จักตัวเอง เราก็มักจะเดินตามเส้นทางของคนอื่น คิดว่าคนนั้นทำดีแล้วก็ตามเข้าไป คิดว่าคนนี้ประสบความสำเร็จก็ก๊อปเขามา แต่สุดท้ายกลับเหนื่อยแทบตาย เพราะสิ่งที่ทำนั้นไม่ตรงกับตัวตน และก็ไม่ตรงกับใจ การไม่รู้จักตัวเองก็เหมือนกับล่องเรือโดยที่ไม่มีเข็มทิศ ต่อให้พายแรงแค่ไหน ก็อาจจะพาเราไปผิดฝั่ง คนจำนวนมากหมดเวลาไปกับการไล่ตามสิ่งที่โลกบอกว่าดี แต่ลืมถามตัวเองว่าสิ่งนั้นใช่สำหรับเราจริง ๆ หรือไม่ บางคนเลือกเรียนเลือกทำงาน หรือว่าลงทุน เพียงเพราะสังคมบอกว่าเส้นทางนี้มีเกียรติ หรือว่าได้เงินเยอะ แต่พอเอาเข้าจริงกลับรู้สึกอึดอัดเหมือนกับใส่เสื้อผ้าที่ไม่พอดีตัว ใส่นานๆเราก็จะเหนื่อย จนแทบจะหายใจไม่ออก แต่ถ้าเรารู้จักตัวเองตั้งแต่ต้น ก็จะรู้ว่าเราจะต้องเลือกเสื้อผ้าแบบไหนที่ใส่แล้วสบาย แล้วก็เดินได้ไกล ในโลกของการทำธุรกิจ เรื่องนี้ถือว่ายิ่งสำคัญมาก คนที่รู้ว่าตัวเองเก่งอะไร รักอะไร แล้วก็ทนอะไรได้บ้าง เขาก็จะสามารถเดินเกมได้ไวกว่า ยกตัวอย่างเช่น คนหนึ่งอาจจะคิดไอเดียเก่ง แต่ไม่ถนัดลงมือจัดการรายละเอียด ถ้าเกิดเขารู้จุดแข็งของตัวเอง เขาก็จะหาคนที่เก่งเรื่องการจัดการมาช่วย และเขาก็โฟกัสกับสิ่งที่ถนัด ก็จะทำให้ธุรกิจโตเร็ว ซึ่งต่างจากคนที่ไม่รู้จักตัวเอง พยายามที่จะเก่งไปหมดทุกอย่าง สุดท้ายกลายเป็นทำอะไรก็ครึ่งครึ่งกลางๆ ไม่โดดเด่นสักทาง เพราะฉะนั้นนะครับบทเรียนนี้จึงเตือนไว้ว่า การรู้จักตัวเองไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เป็นรากฐานของการเลือกทางเดินให้ชีวิต ถ้าเรารู้จักเลือกในสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเอง ต่อให้เดินไม่ทันใคร ก็มีความสุขแล้วก็มีพลังในการไปต่อ
แต่คือจุดตั้งต้นของการสร้างชีวิต มันจะช่วยให้คุณไม่เสียเวลาเดินทางผิด ไม่ต้องใช้แรงเกินจำเป็นไปกับสิ่งที่ไม่ใช่ การรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรทำให้คุณเลือกได้อย่างมั่นใจ และก็พาไปถึงเป้าหมายได้เร็วมากจริงขึ้น ข้อ 8 ความสุขของเราอยู่ในความรับผิดชอบของเรา ความผิดพลาดที่คนจำนวนมากทำคือเอาความสุขของตัวเองไปฝากไว้ในมือของคนอื่น บางคนรอคอยให้คนรักมาทำให้ยิ้ม รอคอยให้สังคมมาชมเชย รอคอยให้เงินหรือว่าความสำเร็จภายนอกมาสร้างความรู้สึกดีในใจ แต่เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่มาถึง หรือว่ามาถึงไม่ตรงใจ ก็ผิดหวัง เสียใจแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่ยุติธรรม แต่แท้ที่จริงแล้วความสุขไม่ใช่ของที่ใครจะมอบให้ได้ตลอดไป ต่อให้มีคนพยายามทำให้เราแค่ไหน ถ้าใจเราไม่เปิดรับ ถ้าเราไม่เลือกจะเห็นคุณค่า มันก็ไม่ต่างอะไรจากแก้วเปล่าที่คนเขาเทน้ำให้ก็รั่วไหลหมดสำหรับในโลกธุรกิจ หรือว่าการสร้างตัวนะครับ ความคิดนี้ถือว่าสำคัญเป็นอย่างยิ่ง คนที่รอคำชม รอการยอมรับ รอให้คนอื่นบอกว่าทำได้ดีแล้ว ก็มักจะสะดุดเมื่อไม่ได้รับสิ่งนั้น แต่คนที่มีความสุขจากการเห็นตัวเองเติบโต เห็นความพยายามก้าวทีละก้าวแม้ว่าจะยังไม่ถึงเป้าหมายใหญ่ แต่ก็ยังยิ้มได้ นั่นแหละครับคือคนที่จะยืนระยะได้ยาวนาน ความสุขจึงไม่ใช่รางวัลปลายทาง แต่คือพลังงานที่ทำให้เราเดินไปถึงปลายทางได้เร็วขึ้น ถ้าเกิดว่าเราเอาความสุขไปผูกกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เราก็เหมือนกับเรือที่ปล่อยให้คลื่นซัดไปทางไหนก็ไม่รู้ แต่ถ้าเราสร้างความสุขจากข้างใน เราก็จะเป็นเหมือนกับเรือที่มีหางเสือ สามารถคุมทิศทางได้เอง เพราะฉะนั้นนะครับบทเรียนข้อนี้จึงเตือนไว้ว่า อย่ามอบอำนาจความสุขให้คนอื่นอีกต่อไป เลือกกลับมาเป็นเจ้าของความรู้สึก เลือกทำสิ่งที่เติมเต็ม เลือกมองหาความหมายในสิ่งเล็ก ๆ ที่มีอยู่ เมื่อทำได้แบบนี้ ต่อให้โลกภายนอกจะวุ่นวายเพียงใด ใจของเราก็ยังสงบแล้วก็ยิ้มได้ ข้อ 9 ทุกอย่างเริ่มต้นที่ความเชื่อ ชีวิตของคนเราก็เหมือนกับการเดินทางไกล ถ้าใจยังไม่เชื่อว่าปลายทางมีจริง ต่อให้มีถนนอยู่ตรงหน้าก็ไม่มีวันก้าวออกไป ความเชื่อคือจุดสตาร์ทของทุกสิ่งในชีวิต ลองสังเกตดูคนที่ประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้เริ่มจากเงินมหาศาล ไม่ได้เริ่มจากเครือข่ายใหญ่โต แต่เขาเริ่มจากความเชื่อเล็กๆ ในหัวใจว่าฉันทำได้ ความเชื่อแบบนี้แหละครับ ที่จะกลายเป็นไฟผลักให้เขาลงมือทำหลายคนอยากจะมีธุรกิจ อยากจะสร้างตัว แต่ติดอยู่ที่ความคิดที่ว่าฉันไม่เก่งพอ ฉันไม่มีทุน ฉันยังไม่พร้อมคำพูดเหล่านี้คือกำแพงที่สร้างขึ้นมาเอง ทั้งที่ความจริงแล้วไม่มีใครพร้อม100%ตั้งแต่วันแรก การเริ่มต้นที่แท้จริงคือการเชื่อว่า แม้ว่าจะไม่พร้อม แต่ฉันจะเรียนรู้ระหว่างทางได้ ธุรกิจที่ยิ่งใหญ่หลายแห่งไม่ได้เกิดจากความพร้อม แต่เกิดจากความเชื่อที่ว่าสิ่งเล็กๆ ที่ทำอยู่ในวันนี้ จะพาไปถึงจุดที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า คนที่เปิดร้านเล็กๆ ด้วยเงินเก็บนิดหน่อย ถ้าเชื่อว่าร้านนี้จะเติบโต เขาก็จะใส่ใจลูกค้า ใส่ใจคุณภาพ และวันหนึ่งร้านเล็กๆ ก็กลายเป็นกิจการยิ่งใหญ่ เพราะความเชื่อทำให้เขาไม่หยุดพัฒนา แต่ถ้าเริ่มต้นด้วยความกลัว ต่อให้มีเงินมีโอกาสอยู่ตรงหน้า ใจก็จะสั้นจนไม่กล้าที่จะคว้าเอาไว้ และสุดท้ายก็ต้องนั่งเสียใจว่า รู้อย่างนี้น่าจะทำตั้งแต่ตอนนั้น เพราะฉะนั้นนะครับบทเรียนชีวิตข้อนี้ก็คือ อยากจะบอกว่าอย่าเริ่มจากการมองหาทุน หรือว่าการรอคอยความพร้อม แต่ให้เริ่มจากการสร้างความเชื่อในใจตัวเองก่อน ความเชื่อคือกุญแจที่ไขประตูออกไปสู่เส้นทางใหม่ ใครที่เชื่อได้ คนนั้นก็จะมองเห็นหนทางที่คนอื่นมองไม่เห็นนั่นเอง ข้อ 10 อย่าสร้างแต่เป้าหมาย แต่จงสร้างระบบด้วย หลายคนตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ อยากจะมีเงินล้าน อยากจะเปิดกิจการ อยากจะมีอิสระภาพทางการเงิน แต่สิ่งที่มักจะลืมไปก็คือเป้าหมาย เป็นเพียงจุดหมายปลายทาง ต่อให้เขียนชัดเจนแค่ไหน ถ้าไม่มีระบบที่พาเดินไปถึง สุดท้ายก็กลายเป็นเพียงความฝันที่ติดอยู่บนกระดาษ ระบบคือสิ่งที่ทำให้เราก้าวต่อไปได้ทุกวัน โดยที่ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ เพราะแรงบันดาลใจก็เหมือนกับลมพัดมาแล้วก็หายไป แต่ระบบที่ดีเปรียบเหมือนกับเครื่องจักรที่หมุนได้เรื่อยๆ ต่อให้ใจเหนื่อย ต่อให้ไฟในตัวเองลดลง ระบบก็จะพาเราเดินต่อไปได้เองโดยอัตโนมัติ ในชีวิตการทำงานหรือว่าการทำธุรกิจนี่คือสิ่งที่แยกผู้ชนะออกจากผู้ที่ถอยกลางทาง คนที่มีเป้าหมายแต่ไม่มีระบบมักจะเริ่มต้นด้วยพลังที่เต็มเปี่ยม แต่เมื่อเจออุปสรรคก็หมดแรง เพราะว่าไม่มีอะไรคอยประคอง แต่คนที่เขาสร้างระบบ เขาจะรู้ว่าแต่ละวันต้องทำอะไรบ้าง แม้วันที่หนักก็ยังสามารถเดินไปข้างหน้าได้ทีละก้าว ลองนึกถึงคนที่อยากจะเก็บเงินล้าน เป้าหมายแรกคือชัดเจนมาก แต่ถ้าไม่มีระบบอย่างเช่น หักเงินออมทุกเดือน แยกบัญชีค่าใช้จ่าย ควบคุมการใช้เงิน ต่อให้ทำงานมาทั้งชีวิต เงินก็ไม่พอ แต่สำหรับคนที่มีระบบ เชื่อว่าต่อให้เริ่มต้นจากการออมน้อย แต่ก็จะมีเงินก้อนใหญ่ เขาก็จะตั้งใจออม ลงทุนอย่างมีวินัย และวันหนึ่งก็กลายเป็นคนที่มีอิสระภาพทางการเงินได้จริง ๆ
ต่อให้รายได้ไม่มากนักก็สามารถค่อยๆ สะสมจนวันหนึ่งถึงเป้าหมายได้ โดยที่ไม่ต้องพยายามแบบหักโหม ธุรกิจก็เช่นกันครับ เป้าหมายอาจจะคือการมียอดขาย 10 ล้าน แต่ถ้าไม่มีระบบจัดการลูกค้า ไม่มีระบบเก็บข้อมูล ไม่มีระบบทีมงาน ทุกอย่างก็จะพังทลายเมื่อโตถึงจุดหนึ่ง แต่ถ้ามีระบบรองรับ กิจการก็จะขยายได้อย่างมั่นคง เพราะฉะนั้นนะครับบทเรียนนี้จึงเตือนเลยว่า อย่าหลงดีใจกับเป้าหมายที่สวยหรู แต่ให้ภูมิใจกับระบบที่ทำงานจริงได้ในแต่ละวัน ระบบคือสิ่งที่เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง และก็คือสิ่งที่จะทำให้คุณไม่หลุดออกจากเส้นทาง แม้วันที่แรงใจจะอ่อนล้าก็ตาม ข้อ 11 อยู่กับปัจจุบัน หลายคนใช้ชีวิตติดอยู่กับอดีต คอยนึกถึงสิ่งที่ผิดพลาด แล้วก็ตีตราตัวเองว่าพลาดไปตลอด ชีวิตบางคนก็จมอยู่กับอนาคต คิดไปข้างหน้าจนเต็มไปด้วยความกลัวและก็กังวล สิ่งเหล่านี้ทำให้ลืมสิ่งที่มีค่าที่สุด นั่นก็คือ ปัจจุบัน จำไว้นะครับว่าอดีตคือสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ ขอให้เราคิดซ้ำอีกกี่พันครั้งก็ตาม ก็ไม่สามารถย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงได้ อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ต่อให้กังวลจนไม่หลับไม่นอน ก็ไม่อาจควบคุมมันทั้งหมดได้ สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้จริง ๆ ก็คือ สิ่งที่ทำอยู่ตรงนี้แหละ ตอนนี้นี่เองครับ ที่จะกำหนดได้ว่าอนาคตจะออกมาเป็นอย่างไร ในเส้นทางของการสร้างตัว คนจำนวนมากเสียเวลาไปกับการนั่งคิด ว่าถ้าตอนนั้นเลือกอีกแบบ วันนี้ก็คงดีกว่านี้ หรือว่าถ้าอนาคตล้มเหลวจะทำยังไงดี ความคิดเหล่านี้ไม่ผิด แต่มันจะกลายเป็นกับดัก เพราะแทนที่จะใช้พลังไปกับการลงมือในวันนี้ กลับเสียไปกับการจมและก็กังวล การอยู่กับปัจจุบันไม่ได้แปลว่าไม่คิดถึงอนาคต แต่หมายถึงทำสิ่งที่ควรทำในวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะว่าทุกวันนี้คือเส้นทางที่ปูไปสู่วันข้างหน้า หากวันนี้มัวแต่ฟุ้งซ่าน พรุ่งนี้ก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าวันนี้ลงมือทำจริงแม้เพียงก้าวเล็กๆ วันข้างหน้าก็จะต่างออกไปอย่างแน่นอน ลองดูคนที่เขาสร้างธุรกิจสำเร็จ ไม่ใช่เพราะว่าเขามัวแต่ฝันถึงอนาคตที่สวยงาม แต่เพราะว่าเขาใช้ปัจจุบันลงมือสร้าง ไม่มัวแต่รอเวลา ไม่มัวแต่รอโอกาส เขารู้ว่าทุกนาทีที่ผ่านไปคือโอกาสในการสร้างอนาคต มาข้อ 12 ชีวิตคือเกมยาว ชีวิตไม่ใช่การวิ่งแข่ง100 เมตร แต่เป็นการวิ่งมาราธอนที่ยาวไกล ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียวมิใช่เพราะว่าเขาโชคดีกว่าคนอื่น แต่เป็นเพราะว่าเขายืนระยะได้ดีกว่า หลายคนอยากจะเห็นผลลัพธ์เร็ว อยากจะลงทุนแล้วรวยทันที อยากจะเริ่มธุรกิจแล้วดังข้ามคืน แต่ความจริงก็คือว่าเส้นทางเหล่านี้ไม่ต่างอะไรจากไฟที่ลุกโชนแรงชั่วขณะ แล้วก็มอดดับลงเพราะว่าไม่มีเชื้อพอที่จะเผาให้ยาวนานขึ้น การเล่นเกมชีวิตให้นานและมั่นคง เราจะต้องอาศัยการคิดยาวกว่าคนทั่วไป คนที่มองสั้นมักจะแลกทุกอย่างกับผลประโยชน์ที่ได้ทันที แต่คนที่มองระยะยาว เขาจะยอมเหนื่อยวันนี้เพื่อที่จะได้ให้ผลลัพธ์ที่มั่นคงในวันข้างหน้า ในธุรกิจนะครับ ความคิดระยะยาวคือการสร้างระบบ ไม่ใช่หวังแค่ยอดขายเดือนนี้ แต่คือการสร้างฐานลูกค้าที่เชื่อใจในตัวของคุณ ยอดขายที่พุ่งแรงเพราะโปรโมชั่นครั้งเดียวไม่ได้การันตีความมั่นคง แต่ถ้าลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเพราะคุณภาพและความซื่อสัตย์นั่นแหละครับ คือเกมระยะยาวที่แท้จริง ลองมองดูรอบๆตัวนะครับ กูรูที่สร้างกิจการให้ยืนอยู่ได้หลายสิบปี ไม่ใช่คนที่เก่งการตลาดที่สุด ไม่ใช่คนที่ราคาถูกที่สุด แต่คือคนที่รักษามาตรฐานได้อย่างต่อเนื่อง และก็เข้าใจว่าลูกค้าไม่ได้ซื้อแค่ของ แต่ซื้อความไว้ใจ เกมระยะยาวยังหมายถึงการสร้างตัวเองด้วย ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทักษะหรือว่าสุขภาพ ทุกอย่างเราจะต้องสั่งสม ไม่มีใครอ่านหนังสือเล่มเดียวแล้วฉลาดทันที ไม่มีใครออกกำลังกายวันเดียวแล้วแข็งแรงตลอดไป แต่ถ้าทำทีละนิดอย่างต่อเนื่อง วันหนึ่งคุณก็จะหันกลับมาและพบว่าสิ่งที่สั่งสมกลายเป็นภูเขาใหญ่ที่มั่นคง เพราะฉะนั้นบทเรียนข้อนี้จึงสอนว่า อย่าใจร้อน อย่าตัดสินชีวิตจากระยะสั้น วันนี้อาจจะยังไม่เห็นผล แต่ถ้าคุณยังยืนอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง ยังทำสิ่งเล็ก ๆ ที่สอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่อย่างสม่ำเสมอ วันหนึ่งคุณก็จะพบว่าตัวเองไปได้ไกลกว่าที่คิด เพราะฉะนั้นนะครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้จึงเตือนเราว่า อย่ากลัวการล้มเหลวจนไม่กล้าลอง เพราะสิ่งเดียวที่น่ากลัวกว่าความล้มเหลวก็คือ การไม่เคยลองอะไรเลย เมื่อกล้าร้องคุณอาจจะพลาด แต่เมื่อไม่ลองคุณพลาดไปแล้วตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มครับ และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์พัฒนาตัวเองแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมจะลงให้ฟังในทุกๆวันครับ